เดี๋ยวก่อนนะให้ผมหาที่คิดก่อนนะ
ครับ โอ้
แขกมารออีกเยอะ
แขกมารออีกเยอะเลยนะครับเนี่ยคนไหนก่อน คนไหนคิวแรก คนไหนยกมือขึ้นดิ
เออแขกมารออีกเยอะ
คนไหน คนนี้ใช่ไหมคิวแรก คนไหนต่อคนนี้
ครับยกมือขึ้น
อ๋อ คนนั้น แล้วนี่ล่ะ ต่ออีกทีนึง แล้วคนไหนต่ออีกที อ๋อ ทางโน้น โอเค นี่ครับรออยู่ครับ
เอาเอาตัวนี้ยกให้หน่อยยกตัวนี้ต่อให้หน่อย
ครับอ่ายกต่อให้หน่อยครับ Gillette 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 อัน
แฝงแฝงน้ำแฝง น้ำแฝงน้ำแฝง
อันนี้นะครับ Gillette London Bridge ใช้นี้เลย จะได้โกนได้ จะโกนหมดหัวไหม โกนไหม ไม่โกนนะ เอาทรงอะไร โอเค ทรง
เขายังไม่ตัดก็ถ่ายไปแล้วนะครับเนาะ
ครับ ครับ ยังไม่ตัดนะครับนะ
ทีนี้ดูวิธีตัดนะครับ undercut หมายความว่าเอาข้างบนไว้ตัดข้างล่าง
ครับ ครับ
แต่อันนี้เขาจะตัดข้างล่างแต่ข้างในสองข้างข้างหลังเป็น
undercut ก็คือล่าง ตัดล่าง
ตัดล่างแต่ข้างบนเขาไว้ยาว
ไว้บน โอเค
ไอ้เธอผมพูดนี่เขามาสวนว่าข้างบนจะตัดออกมันเขาเขาไม่ตัด
อ่า เพราะ under มันล่างอยู่แล้ว อาจารย์ วันนั้นไปเถียงกันที่ว่าอาจารย์ว่า
ครับ
under บน
ครับ
ครับ
วิธีตัดของผมเนี่ยคือข้างบนน่ะเขาเอาไว้ก็บอกแค่นี้ฟังให้จบแล้วจับไปกระเดียดเออ
อ่า ใช่เข้าใจผิด
เขาตัดแต่ข้างล่างนี่เห็นไหม
ครับ เราเข้าใจผิด เราต้องดันอย่างนี้ใช่ไหม
ดันอย่างนี้โดยใช้หวีที่เขาครอบผมคนแก่
เออ ใช้หวีอย่างนี้เลยเนาะอ่า
ดีกว่าไปแบ่งผม
โอเค มันไม่ใช่ดีกว่า ใครมีอะไรก็ทำไป อาจารย์
เอา
ใครจะมัดยางมัดอะไรก็มัดไป เอาอาจารย์จัดไปตามวิธีของอาจารย์ ไม่ต้องพาดพิงครับใช้เบอร์อะไร
ใช้เบอร์สองเบอร์สอง
อ่า เบอร์สองจัดไปครับ เบอร์สอง
เบอร์สองนี่ตัดขนาดนี้นะ
โอ้ทำไมมันง่ายขนาดนั้นอาจารย์นนท์ง่ายขนาดนั้นเลย
ทำ
เบอร์สองสวนไปเลยฮะ
ถ้าคิดว่ามันง่ายก็ทำเองวะ
ผมก็ว่าจะทำอยู่นะอาจารย์ เดี๋ยวอาจารย์จะไม่มีอาชีพ ผมกลัวอาจารย์จะไม่มีอาชีพ ผมเลยไม่ทำ ผมมันทำไม่ได้
นี่พอถอดเบอร์สองออกเอาเบอร์หนึ่ง
เนี่ย อ่าสองแล้วนะครับ ใส่เข้าไปแล้วเอาเบอร์หนึ่งมา
อืม
เบอร์หนึ่งมา
อืมเบอร์หนึ่ง
โอ้ง่ายจริงๆอาจารย์
หายไปรับก็เบอร์สอง
ง่ายมากเลยอาจารย์
รับนิดเดียวเห็นไหมครับ
อันเบอร์หนึ่งเอ่ออันเบอร์สองตั้งฐานด้านบนไว้ใช่ไหม
ตามที่เบอร์นั่นแหละพอตั้งหงายมันก็
ครับเบอร์สองมากระสวนด้านล่างเลยเนาะ
ส่วนด้านล่างขึ้นเลย
โอเค มันง่ายมาก
ง่ายใช่ไหม
ง่ายจริงๆง่าย
ก็เขาตัดข้างล่างเขาบอก cut cut แปลว่าตัดข้างล่าง under เอาไว้ข้างบน
โอเค โอเค แล้วมันเยอะไปไหมขนาดนี้อาจารย์ว่ามีลูกศิษย์เขาถามอยู่นะ
อันนี้เขาขาประจำถ้าเขาบอกว่าเยอะเขาคงไม่มาตัดกับผมหรอก
มีน้องๆเขาถาม อ๋อ
ถ้าไปเถียงแขกว่าเอาสั้นยาวๆกว่านี้เขาก็ไม่มาเขาก็บอกไม่ถูกใจ
โอเค โอเค อันนี้อาจารย์อ้อนคิดเองหรือเปล่าหรือน้องเขาคิดยังไง
ไม่ได้คิดถามเขาดูว่าเขาตัดสองทีสามทีแล้วตัดกัดตะอ้อนกี่ทีแล้ว
ครับ แบบนี้ใช่ไหมชอบแบบนี้ใช่ไหมน้องเพราะงวดที่แล้วก็ตัดนั่นไปก็มีคนทักมานะ
ถามก่อนถามคนนี้อืม
ก็มีคนทักมาว่า ขาวไปหรือเปล่า อาจารย์อ้อนอะไรอย่างงี้ไง
ถามถามดูถามดู
อ่าแต่เราเราเราชอบงี้เนาะ
ถามคนมาตัดดู
โอเคอย่างงี้ก็ชอบอย่างนี้ ทีนี้อ่าน้องๆหรือเพื่อนๆที่จะตัดให้ลูกค้าหรือนายแบบก็เราก็ถามเขา
เอายาวเอาสั้นอยู่ที่ช่าง อืม
เออเราก็ถามเขา
เอายาวเอาสั้นอยู่ที่ช่าง
ไม่อยู่ที่อ่านายแบบ
ช่างคนที่ตัดน่ะ ไม่ต้องถามผม ผมเป็นอาจารย์
อ๋อใช่อาจารย์อ้อนผม <laughs> อาจารย์อ้อนโอ้อาจารย์อ้อนยั่วรับจ้างตื้อบีไหมครับ
เออ ไม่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 
รับจ้างตื้อบีไหมครับ
ไม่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 
<laughs> ชักยั่วแล้วครับโอ้ยขอโทษทีครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมกลัวนะหน้าตาอาจารย์อ้อนก็
คือคนเป็นคนเป็นช่างเนี่ยบางทีเขาไม่ตัดก็ได้เขาจับกรรไกรไถลงเฉยๆก็ได้
อ๋ออ๋ออันนั้นมันช่างเขาเถอะแล้วอาจารย์
นั่นแหละครับช่างเขาเถอะครับแต่อันนี้ช่างจริงๆทำเล่นได้เนี่ย
ช่างเขาเถอะ ทำเล่นได้ <laughs> ช่างจริงอันนี้มันช่างฉาบปูนนะเงี้ย
ครับ
ห้อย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 อะไรเงี้ยอะยังไงต่อ
ทีนี้ เราสะดวกคือกันไปพร้อมเลย ไม่ต้องย้ายหวีย้ายหวีทีเดียวแล้วพอเลย
อ่ะ อ่าโอเคถ้าอย่างนี้คือเป็นความคิดของอาจารย์อ้อนโอ้โห
Gillette London Bridge จากอเมริกา
ไหนกล่องเอาของกล่องมาด้วย
อ๋อนี่กล่องนี้ก็มี
อ่ากล่องนั้นก็มีวางวางไว้บน
Gillette London Bridge จากอเมริกากล่องสีส้ม
นี่ใช้อันนี้เลยนะครับผม
ครับ
มีดโกน Gillette
กล่องสีส้ม
London Bridge กล่องสีส้มนะครับอ่ะ
แบรนด์จากอเมริการ้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบ
ครับมีลิงก์ไลน์ด้านล่างนะครับซื้อได้เลยอ่ะอย่างนี้จะง่ายเลยใช่ไหม
กันเป็นเหลี่ยมไปเลยสวย
คือกันไปเลยจบ
เพราะเราย้ายหวีทีนึงก็ไปข้างนึง
ใช่
ง่ายไหมอาจารย์อ้อนนะนี่วิธีนะ
มันง่ายแบบชนิดว่าผมคิดไม่ทันเลยนะอาจารย์อ้นรับจ้างตื้มไหม
ไม่ไม่ไม่
<laughs> โอ้ยคิดอะไรได้อย่างเงี้ย
ผมหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นลูกค้าเล่น
คิดได้นะครับคิดได้อย่างเงี้ยดี
แล้วทำ ทำง่ายสะดวก
เพราะจริงๆถ้าเราตัดไปก่อนรอบหัวเสร็จแล้วมากันมันก็เสียเวลา
มันยากย้ายย้ายหวีสองที
ครับ
ทำซ้อนทำเรียกทำงานทำซ้อน
แล้วก็เขาเขาจะถามอาจารย์อ้อนบอกว่ามันย้ายหวีแค่นี้มันย้ายยากเหมือนกับสร้างบ้านไหมอาจารย์
ไม่ยากไม่ยากครับง่ายมาก
ไม่ไม่ยากใช่ไหม
ง่ายมากเลย
ง่ายๆเลยทำไมไม่ย้ายเลยอาจารย์
อ่าเดี๋ยวเริ่มเริ่มแล้วให้การเสร็จก่อน
กลัวตีนแล้วใช่ไหม
ให้การเสร็จก่อน
เริ่มกลัวตีนแล้ว
ให้การเสร็จก่อนให้การเสร็จก่อนดูก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวจะหาไม้ใช่ไหมอาจารย์
เดี๋ยวย้ายให้ดูไม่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 
จะตืบใช่ไหมอาจารย์
เอ่อทีนี้ทำอย่างนี้นะดูนะนี่
ครับอ่าอันนี้
ถ้าหลังไม่ต้องไปพูดถึงเพราะยังไม่แต่งแล้ว
เราไม่ยุ่งเราไม่ยุ่งเราไม่ยุ่งเราไม่คุยไม่ยุ่งไม่
ไม่ยุ่ง อืม ทีนี้เราก็ย้ายหวี
เอาเราย้ายโอเค
ย้ายหวีย้ายมาย้ายหวีนี่มันโค้งใช่ไหม
ย้ายไป อ่าอาจารย์ก็ย้ายหวีมาแล้วครับย้าย
เหยียดมันตรงมาหวีมันก็ตรงใช่ไหม
ครับ
ดึงหวีไปปึ๊บ
วันนี้ผมจะเรียกอาจารย์จะมีใครว่าไหมถ้าผมเรียกอาจมจะเป็นไงอาจารย์อาจารย์
เห็นไหมดูให้ก็ได้ได้ ดูย้ายแล้ว
อ่าย้ายแล้วครับย้ายแล้วอ่าย้ายแล้ว
ย้ายแล้วนี่ดูนะ ย้ายแล้วง่ายไหม
ย้ายแล้วมีการแบ่งไหมอาจารย์ใช้นิ้วใช้อะไรขีดโอ้โหอาจารย์ย้ายมาเนียบเลย
ไม่ต้องก็ กะแล้วดูเลยครับย้ายมาเนียบแล้วเห็นไหม
เนียบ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 ครับ
ดู
ใช้เบอร์สองนะครับอาจารย์ตรงนี้
ถ่ายระยะขนาดนี้ขนาดนี้นะดูนะ
เหมือนเหมือนฝั่งโน้นใช่ไหมอ่าใช่ เอาด้านบนก่อนด้านบนเพราะฐานล่างเราจะใช้เบอร์หนึ่งเนาะ
ถ่ายไป เออใช่ครับ
อ่านี่จำได้แล้วครับโอ้อย่างนั้นผมก็ตัดได้เดี๋ยวอาจารย์ผมจำได้แล้ว
โอ้ย undercut มันตัดง่าย
ครับผมจำได้แล้ว
undercut ตัดง่าย
งวดหน้าผมไม่ตัดอาจารย์แล้วผมตัดเองแล้ว
เออเอา นี่เห็นไหมปึ๊บทีนี้เอาเบอร์หนึ่งมา
อ่าเบอร์หนึ่งมาเบอร์หนึ่งมาโอเค
เบอร์หนึ่ง แล้ว
อ่าเบอร์หนึ่งมานะครับเบอร์หนึ่งใส่เลย
ปึ๊บไถแต่ก็ไม่ไถสูงนะไถไปรับกัน
ถ่ายไปแค่รับกันข้างบนก็ให้เหลือไว้หน่อยหนึ่งเพราะ
อืม ครับให้มันเป็น
เราจะเก็บด้านล่างเฉย
ใช่นี่อย่างนี้นี่
ครับ อ่านี่แหละ
อืม
แล้วเราก็
ถามว่าแบ่ง
กัน
ถามว่าการ
กันเหมือนฝั่งโน้นเนาะ
ถามว่าการแบ่งผมนี่แบ่งง่ายไหมแบ่งดีไหมเร็วไหม
ทำไมแบ่งเร็วจังอาจารย์
ก็เหตุผลเพราะผมไม่ใช้กิฟไง
มันมันไม่ต้องไปพาดพิงถึงคนอื่นบางคนก็จะใช้กิฟก็ได้ใช้ยางรัดก็ได้ใช้อะไรก็ได้
เมื่อกิฟเนี่ยไม่เกี่ยว ก็ตัวผมไงก็ผมไม่ใช้อ่ะ
อ่า อาจารย์ไม่ใช้อ่า
อ่าก็บอกไปออกตัวไป
อ่าอาจารย์ไม่ใช้
ก็ผมไม่ใช้อ่า
โอเค โอเค
พอออกตัวไปแล้วนะทีนี้ก็ใช้มีดโกน
ครับเอากันเลยใช้มีดโกนนี่ครับ
ครับ
มีดโกน
มีดโกนก็
อ่าครับใช้มีดโกนก็ใช้อันนี้นะครับ
มีดโกน Gillette London Bridge ผลิตแบรนด์จากอเมริกากล่องสีส้มหาซื้อได้หนึ่งร้อยใบร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบบาทครับ
โอเคชัดเจนครับโอเคจัดไป ได้เลยครับอาจารย์ นี่ครับรวดเร็วมากเลยครับ อาจารย์อ้อนเป็นกามนิตหนุ่มหรือเปล่าครับ <laughs> รวดเร็วปานกามนิตหนุ่ม
วาสิถี
ครับว่าเศรษฐีและกามนิตหนุ่มถ้าอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นพวกนกกระจอก
เออ นกกระจอกไม่ทันกินน้ำ
<laughs> ทำไมมันเป็นอย่างนั้นนกกระจอกอาจารย์
มันมันเร็วมันเร็วมันหากินแต่ในยุ้ง
มันหากินยังไงล่ะเวลานกกระจอกผสมพันธุ์กันเนี่ยไม่มีใครเห็นเลยนะ
มัน มัน อันนั้นเราก็ไม่รู้มัน
<laughs> เพราะว่านกกระจอกยังไม่ทันกินน้ำอาจารย์อ้อน
เอออันนี้เป็นคำว่าของคน
เป็นคำว่าของคนนะเราเราอันนี้เราพูดเรื่องจริงคือผมเคยได้ยินคนเขาพูดไงบอกนกกระจอกไม่ทันกินน้ำน่าจะเป็นเรื่องนี้แหละผมว่าเนาะอาจารย์เนาะเอาเรามาเข้าเรื่องการกันเลย
อืม ครับ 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 การกันดูนะครับ
เดี๋ยวมันจะออกนอกเรื่อง
แล้วก็แล้วก็เข้ามุมปั๊บแล้วก็ตีโค้งปั๊บเป็นเหลี่ยมโค้งเห็นไหมครับ
ครับ ครับ ตีเหลี่ยมโค้งมา
ให้จอนยาวดูนะครับ
ครับวันนี้อาจารย์เครียดไหมครับถามจริง
ไม่เครียดครับ
วันนี้ ทีมงานไปไหนทีมงานทีมงาน
ทีมงานยังไม่มาทำไปทำไป
ทีมงานยังไม่มาครับ
ไปทำศิลปะอยู่
<laughs> ทำงานศิลปะศิลปะแล้วครับ ทีมงานยังไม่มา
อืม
รับจ้างตืบอย่างเดียวนะครับทั่วราชอาณาจักร
ครับครับ ครับครับครับ
ตืบเป็นนั้นนะที่ทำอะไรนะ
นี่เสร็จแล้ว อืม
ที่ที่นวดนวดแป้ง
นวดแป้งนะ
อ่าเอาลงมาแล้วใช่ไหมอาจารย์เนี่ย
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วใช่ไหมอาจารย์
เดี๋ยวดูก่อนดูข้างหลัง
อ่าดูข้างหลัง
ข้างหน้า
อ่าลงมางี้เลยนะลงมางี้เลยนะ
เดี๋ยวเห็นไหม undercut เห็นไหมครับนี่ดู
ทีนี้เราก็จะทำเป็นหัวเห็ดใช่ไหมอาจารย์
ข้าง เอาไหมหรือจะเอาสำเดิมเอาเหมือนเดิมเอาเหมือนเดิม
ซอยนิดหน่อยไหม
เอาเหมือนเดิมทีนี้ข้างหลังผมจะเอาขึ้นให้นิดนึง
เดี๋ยวดูนิดนึงนิดนึง
เดี๋ยวดูนะครับวิธีตัดด้านข้าง
เอาเล็ม อ่าวิธีตัดอ่ะต้องบอกตรงนี้แหละ
ต้องบอกวิธี
ที่ตัด ใจเย็นๆก็ได้อาจารย์ใช้อะไร
เย็น
ใช้กรรไกร
หืมไม่ต้องใช้หวีหงายฟันออก
อ่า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 ใช้ตัวนี้ หงายฟันยังไงอาจารย์
นั่นเห็นไหมหางคิ้ว
อ่า
เอาหางคิ้วหงายฟันหวีออกมา
อืม
เห็นไหมครับพอได้หางคิ้วปุ๊บเราก็ให้มันแลบให้เห็นนิดนึง
โอ้มันยากนะตรงนี้ยากผมผมไม่ตัดผมเพราะตรงนี้แหละผมไม่เอาเลย
ไม่ยากหงาย หงายหวีออกมา
ครับผมไม่เอาเลยกลัว
ปึ๊บนี่เห็นไหมครับ
กลัวมันจะพลาดพลาดเป้า
แล้วก็เอาเหนือริมใบหู
ครับ
เห็นไหมครับ ให้เห็นหูนิดนึงแค่นี้พอ
อืม ให้เห็นหูใช่ไหม
อืมนะเห็นไหมครับ เพราะว่า
อ๋อ
ข้างบนเขาไม่ตัดก็
แล้วข้างหลังนี่แหละครับ ข้างหลังนี่
ข้างหลังเดี๋ยวทำให้ดูอีกช็อตหนึ่งอีกช็อตหนึ่ง
อ่าอีกช็อตหนึ่งเนาะอีกช็อตหนึ่งอ่ะ
ครับ อันนี้ช็อตข้างหน้ากับช็อตข้างๆก่อน
ครับ
ดูนี่ช็อตข้างหน้า
อ่า ดูข้างหน้า อ่าข้างหน้า
เขาเอาเสมอคิ้วแล้วก็หงายเสียบหวีเข้าไปฟันขนาดนี้
ครับ ครับ
เห็นไหมครับ
เดี๋ยวอาจารย์อ้อนก็คือทำข้างหลังให้ดูก็ก็พอแล้วครับ
ครับอ่า ทีนี้มาดูข้างหลัง
อ่า ด้านหน้านะครับ ด้านหน้า เดี๋ยวขอดูด้านหลังน่าจะทำด้านหลัง เพราะด้านข้างเรารู้แล้ว
อืม
เออเราทำด้านหลังจะทำอย่างไง
สวมเบอร์สอง
สวมเบอร์สองโอเค เบอร์สอง
แบ่งผมให้ได้เหนือริมเหนือริมใบหู
ครับ
คือเรากะเอาไม่ใช่แบ่ง
เราไม่แบ่ง
แล้วเอาเอาปัตเตอร์เลียนเนี่ยสักลงเหนือริมใบหู
ปักลงมาเลยนะ
จิ้มลงมา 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 แต่ให้อยู่ในแนวให้ให้
ผมไม่อยากถามองศานะ
ให้อยู่ในแนวติ่งหู
ครับให้อยู่ในแนวติ่งหูอ่า
จิ้มลงมา
อย่างนี้ง่ายเนาะมันจะง่ายเนาะ
จิ้มลงมา ก็ดูมันง่ายแหละ แต่ว่าลองทำดู
โอ้อาจารย์มันง่ายเกินไปแล้ว
เห็นไหมครับ จิ้มลงมา
ครับ ผมจะตัดเองนั่นมันง่ายเกินไป
อย่างนี้เขาเรียก undercut เปิดในหลังหลังรากไทรไง
โอเค
นึกออกไหม
นึกออกครับ
นี่
อืม
นี่ พอมันเป็นรากไทรมันเป็นรากไทรอยู่อย่างนี้
อ่าทีนี้เราก็ ทีนี้เราก็ตกแต่งแล้วเนาะทีนี้เหลือแต่เราตกแต่ง
ตกแต่งก็เอาปัตเตอร์เลียนตัวนี้มา
ตกแต่ง อ่า ใช้ตัวกึ๊บอ่า
ตัวเล็กมาดูนะฮะ
ตัวเล็ก
ตกแต่ง
อ่า ตกแต่งเลยครับ ตกแต่งเลย
ดึงเส้นมันปุ๊บ
ครับ เพราะมันต้องตกแต่ง
อันนี้รากไทรไว้อย่างนี้เอามาซอยซอยฟันปลาอืม
อ่าเอาไว้งี้นะอ่า อ่า เลยนะครับ
อืม อืม
โอ้ สวยงามมากเลยครับ อาจารย์อ้อนกันงา
ครับดูนะครับสรุปแล้วว่าเสร็จแล้วครับเนี่ย
สรุปทรงเลยนะครับผม นี่เสร็จ
ดูด้านรอบหัวเลยนะครับ
อ่า ดูรอบหัวเลยครับ
ที่เราตัดเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมครับ
ครับ
ด้านข้างเราเอาไว้เหนือริมใบหู
ครับ
ครับ ทีนี้เรามาดูปุ๊บจะหวียังไงก็ได้นี่หวีเสยหวีปัดแล้วแต่
ครับ โอเคเลยครับอาจารย์อ้อนกันงานแล้วทรงนี้ร้อยคนตัดกี่คนอาจารย์อ้อน
ครับเสร็จแล้วครับสวัสดีครับ ร้อยคนตัดสามสิบคน
สามสิบคน โอเค
ครับรู้สึกว่าจะเป็นทรงเป็นดาราหนังเป็นพวกแสดงมากซะมากกว่า
โอเค ครับขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงานและขอบคุณมากครับนายแบบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี